ได้ยินเสียงโป๊กๆนะฮะมาจากบ้านหลังนี้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราแอบมาย่องมาดูนะครับว่า
นี่นะคะจะตำแตงนะคะ
เขาทำกับข้าวอะไรอยู่นะฮะ
นี่ค่ะ
ตำแตงบ่
ตำแตงค่ะนี่ค่ะปลาร้านะคะ
ปาดโอ้ปลาร้าปลา
นี่ค่ะปลาร้า
<laughs> พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเข้มเดี๋ยวเข้มเดี๋ยวเข้มปาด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 
นี่นะ นี่ค่ะ นี่นะปลาร้านะคะ
โอ้โห
จ้ะ
นะใส่ปลาร้าสองทัพพีเลยทีเดียวนะครับ
ต้อง กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะก่อนเราจะทำงานค่ะก่อนเราจะทำงานก่อนเราจะ ออกไปทำงานอีกรอบเราต้อง เราต้อง
ก่อนเราจะไปหาคลิปนะฮะ
ค่ะก่อนเราจะไปหาคลิปก่อนเราจะเดินโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก่อนเราจะลาดตระเวนอีกรอบนะคะเราต้อง
ใส่พริกกี่เม็ดครับเนี่ย
ประมาณสิบเม็ดนะคะกำมือหนึ่ง
สิบเม็ด ปาดเป็นครั้งแรกในชีวิตที่จะการที่พี่เสือจะได้ชิม
เอากำมือหนึ่ง
ตำ
น้ำแตงนะคะ
ตำแตงนะครับพริกสิบเม็ดนะฮะเพราะปกติถ้าตำกินเองจะสองสามเม็ดเท่านั้นนะครับ
พริก เสียใจค่ะ
โอ้โหยายฮันนี่จะแกล้งพี่เสือซะแล้ว
พริกซื้อมาจ้ะ ชิมให้หน่อย
เช้านี้ได้กี่คลิปแล้วยายฮันนี่
สี่ห้าคลิปประมาณนั้นแหละ
โอ้ พี่เสือยังไม่ได้สักคลิปเลย
แต่ก็ยังโหลด ยังโหลดลงไม่หมดเลยน่ะ ยังไม่ได้โหลดเลยยังทำโน่น
เอาไม่มีมะเขือเทศบ่
บอกมีแล้ว กินแบบบ้านนอกบ้านนอกนะเป็นไง รสชาติพอแล้วไหม
อร่อย น้ำปลาอีกนิดหนึ่ง น้ำปลามันจะทำให้แบบนัวนะครับ จริงๆแล้วอะรสชาติดีแล้วแต่เป็นคนพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นิดนึงฮะ
อืมเพิ่มเพิ่มความเค็มจากน้ำปลานะมันจะทำให้แบบกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะครับ
นี่นะคะนี่ค่ะ เราก็จะกินนะคะ แล้วก็มีนี่นะ
อ้าว
เนี่ย
อะไรเนี่ย
เนี่ย นี่แหละ
มาจากไหน
นี่แหละลุงจิมมี่เอามาให้
อ้าวลูกจิบนี่เอามาให้เหรอ
จ้ะ
อ้าวทำไมมีปลาดุกมีตับของเรามีแต่ปีกอย่างเดียวอ่ะ
มี ยิงเหรอ
อืม
ไม่รู้
โอ้ยลุงจิมลุงจิมนะฮะ
ลำเอียงเหรอ
ลำเอียงนะจะมอเรื่องจริงเนี่ย ยังไงแน่ยังไงแน่นะฮะ
ลำเอียงนะรู้จัก
มาให้แต่สาวๆนะฮะได้ปลาดุกได้ตับไก่นะครับ
นี่นะคะเราก็จะเทใส่ถาดอย่างนี้เลยนะคะ
โอ้ยเราไม่ได้คิดดูเราไม่ได้นะฮะเราได้แต่ไก่แบบนี้เรากินไปแล้วไม้หนึ่งเมื่อเช้านี้นะกินกับข้าวเหนียว
เอาไป
เมนูเช้านี้นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาออกก่อน อันนี้เรียบร้อย
แล้วมีข้าวเหนียวไหมครับ
มีค่ะนี่ค่ะ
ข้าวเหนียวมาจากไหนครับ
นึ่งกินเองค่ะ
เอานึ่งกินเองเอานึ่งตรงไหนอ่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะเตา
อ๋อนี่คือเตานะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็คือถังข้าวนะคะถังข้าว
หอบเตามาจากไหนครับเนี่ย
จากบ้านเลยค่ะ
บ้านที่ไหนครับ
บ้านสกลนครนี่แหละค่ะ
บ้านสกลนครนะหอบเตาหอบเครื่องครัวครกสากกระปุก
ค่ะมีแล้วค่ะนี่ค่ะหม้อข้าวนะคะ
น้ำปงน้ำปลา โอ้พกมาทุกอย่างนะครับ
ค่ะ นี่ก็ถังข้าวนะคะ
ถังข้าวสารก็หอบมานะฮะ
ถังข้าวสารหอบมานะคะ
หวดมีทั้งหวดเล็กหวดใหญ่นะครับ
ใช่จะเอาหวดแบบไหนก็มาเลยค่ะ มีหมดนะคะ
อันนั้นถุกกระปุกอะไรครับสีฟ้าครับ
กระปุกเกลือนะคะ
กระปุกเกลือเกลือก็หอบมา
เกลือเกลือ เกลือก็หอบมาค่ะ
ทำไมคุณยายเตรียมพร้อมมาขนาดนี้ครับคิดว่าจะมาอยู่นานเท่าไหร่ครับเนี่ย
พร้อมขนาดนี้แล้ว มาจนกว่า ไม่รู้ ไม่รู้ชีวิต เพราะว่าชี
อยู่ไปเรื่อยๆ
ชีวิตนี้ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วจะ
อันอันนี้กระปุกอะไรฮะ
ผงชูรส
ป๊าด กว่าคุณยายจะกินกระปุกนี้หมดนะพี่เสือคิดว่าน่าจะร่วงหมดก่อนนะ โอ
กะจะมาอยู่แบ้บว่าถาวรตลอดชีวิตเลยนะคะ
ย อันนี้คือคิดการไกลขนาดนี้แล้วเหรอฮะ
ใช่ เพราะว่าไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วนะคะ
เอาแล้วแล้วเมื่อก่อนคุณยายทำงานอะไรอยู่ที่ไหนครับ
จะ อ๋อ ก็เป็นรปภอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
ครับ
แต่ช่วงนี้มันโควิดนะคะเป็นรปภมาอยู่ยี่สิบปีนะคะ
กี่ปี ครับ ยี่สิบปี
ค่ะ
อ๋อ
อยู่ยี่สิบปีนะคะ
อยู่เกี่ยวกับเกี่ยวกับหน่วยงานไหนบริษัทหรือว่าโรงงานบริษัทอะไร
อ๋อของบริษัทของบริษัทไอแห่งหนึ่งที่มาตรฐานนะคะ
หมู่บ้าน ครับ
ที่มาตรฐานแล้วก็ ดูแลเราอย่างดีนะคะแต่ช่วงนี้โควิดนะคะโควิดก็เลยตัดสินใจออกมา
อืม ครับ แล้วตอนตอนนั้นคุณยายประจำอยู่ที่ไหนฮะที่เป็นรปภนั้นประจำอยู่ที่ไหนครับ
ก็เป็นตัววิ่งค่ะ
อ๋อ
เป็นตัววิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ก็ตามจุดต่างๆที่รปภขาดนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ แต่ทุกวันนี้มันเป็นโควิด
อืม ครับ
เราก็ต้อง safety ตัวเอง
ครับ
เพราะว่าเราไปแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่เป็นนะ
อืมอืม
นั่นแหละก็เลยตัดสินใจถอยหลังออกมาก็ ก็จะว่าจะมาปักหลัก ทำยูทูบเบอร์นี่ค่ะ
ครับ
แต่ช่วงนี้ก็ยังใหม่อยู่นะคะ ก็ยังไม่
ครับ
ยังไม่เข้าใจหลักการเท่าไหร่ ยังทำไม่เป็นทั้งคลิปก็ยังสั่นๆมัวมัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ครับ ครับ
เอฟ ซี อาจจะดูแบบจะเวียนหัวสักหน่อยนะคะ
ครับ
ต้องทำใจ
โอเคนะฮะเดี๋ยวพี่เสือจะขออนุญาตนะแจมในมื้อเช้านี้นะครับ ตอนนี้คุณยายทำช่อง YouTube นะเปิดมาได้นานเท่าไหร่แล้วนะครับ
ประมาณยี่สิบวันนะคะ
ชื่อช่องอะไรครับ
ฮันนี่สีกรอบๆค่ะ
ภาษาไทยทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ กินเลยเสร็จ
ฮันนี่สีกกอกนะฮะ นะฮันนี่สีกกอกนะฝากติดตามช่องคุณยายด้วยใครที่ได้ดูคลิปตอนที่พี่เสือนะตามคุณยายมาย้ายนะฮะจากกระท่อมในสวนยางนะฮะย้ายมาอยู่ที่นี่คงจะจำได้นะครับก็คือบ้านหลังนี้ที่อยู่ติดกับลุงจิมนะครับ
อ่าแล้วทำไมแล้วแล้วทำไมไม่หยุดครับ
อ้าวนะฮะเจ้าถิ่นนะฮะ เจ้าถิ่นนอนบังหน้าบ้านเต็มๆเลยจะเข้าจะออกยังไงเนี่ยฮะ นี่นะผมนะ นี่คือหน้าบ้านลุงเนาะนะฮะซ้ายมือก็เป็นองค์ปู่ปาริจิตนะฮะ
เอาฮะ
ฝั่งตรงข้ามก็นี่บ้านลุงพลเอ้ยไม่ใช่
คำถามนี้อย่าเพิ่งเลื่อนนะครับที่ปีหน้า
เบลอนะ อันนี้คือบ้านลุงจิมนะฮะบ้านลุงจิมนะครับ และนี่คือบ้านของนะบ้านเช่าของยาฮันนี่นะครับ ซึ่งยายก็อยู่คนเดียวนะอยู่ติดกับ
พี่ดำกินข้าวยัง
ร้านป้าคำใสตรงนี้นะฮะถัดไปก็เป็นร้าน
อ๋อยังค่ะยังไม่กินนะคะ
มะต่อยนะฮะ ร้านหมอหนุ่มเลยไปทางนู้นนะครับ
ตอนเช้าๆก็ไม่กินหรอกค่ะมีแต่
นี่นะครับ
ขนมน้อง
ถ้าใครจำได้อีกครั้ง <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือ
โอเลยนะคะ
เมื่อก่อนที่ตรงนี้เคยเป็นบ้านของพี่ยาย่านั่นเองนะครับผมนะฮะ
เออพอ
เดี๋ยวเราจะเตรียมรับประทานอาหารเช้ากันแล้วนะผมนะฮะ นี่คือหลังบ้านนะครับหลังบ้านถ้ามองออกไปก็จะเห็นเป็นนะฮะกระท่อมนะของ พี่บาหอมนะฮะนู่นอยู่ตรงโน้นนะครับ นู่นนะเจ้าตัวกำลังเช็ดรถนะฮะ ฮัลโหล นะ แล้วก็แม่บ้านบ่าวหอมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แม่บ้านบ่าวหอมนั้นเดินทางมาอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ นั่นก็คือร้านกาแฟกกอกของคุณกินะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะฮะก็จะเห็นว่าต้นยางนั้นเขียวชอุ่มนะครับ นี่คือหลังร้านของป้าคำใสนะฮะนี่คือหลังร้าน นี่ก็หลังบ้านลุงจิมนะครับมีแอร์ด้วยเห็นไหม ลุงจิมน่ะ หรูหราอยู่สบายมีบ้านตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
อ่ะกินกิน
ได้เวลากินแล้วนะฮะได้เวลาแซ่บแล้วนะฮะ มากินแซ่บด้วยกันนะครับเช้านี้นะครับ อ่ะชิมก่อนนะฮะทุกท่านนะครับ ขออนุญาตถอดแมสออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับ ปกติไม่เคยกินอ่าประเภทตำแต่เช้าเท่าไหร่นะฮะวันนี้เป็นถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ หลายเดือนหรือเป็นปีด้วยซ้ำนะที่ตื่นมาแล้วต้องมากินอาหารที่เป็นแนวตำๆแต่เช้านะครับ ชิมชิมชิมนะครับทุกท่าน
อ่ะกินเลย
อ้ามอ้ามเอามืดไปหน่อยโอเคฮะ
มันเปียกมันแฉะ อะไรไม่รู้
อร่อย
แบบนะ
แล้วก็กินกับปลาดุกย่างฮะตามไปนะครับอืม อืม
น้ำ ยกขวดใครขวดมันเลย
ครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวนะฮะที่คุณยายฮันนี่นึ่งเองนะฮะ จ้ำ
ให้มันเป็นนิสัย
ตอนนี้ต้องจิ้มแบบนี้ครับอืม อืม อืม
กินข้าวอะไรกับอี
อืมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะฝากติดตามช่องของคุณยายฮันนี่ด้วยครับ
ที่สีกกอกค่ะ
ฮันนี่สีกกอกภาษาไทยทั้งหมดนะฮะ
ค่ะภาษาไทยทั้งหมดนะคะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับการกดไลค์ชมโฆษณาให้กับพี่เสือนะครับเสือพาไปสวัสดีครับ